ก็ลูกอายุ40กว่าแล้วแม่เลิกเป็นทหารมาไปเป็นทหารมาแล้วก็ปลดมาแล้วแต่ว่าด่าแม่บ่อยมาก นะแกก็ร้องไห้ นะร้องไห้ในรถนั่นแหละบอกว่าอย่าไปร้องเลยนะเราก็ไปโทษเขาไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องโทษตัวเราด้วยว่าตอนเด็กๆเราไม่ได้อบรมสั่งสอนให้เขามีคุณธรรมมีศีลมีธรรมะรู้จักความกตัญญูเพราะฉะนั้นโตขึ้นเขาจะไปรู้อะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเองตอนนี้เราต้องไหว้พระสวดมนต์ต้องทำบุญเขาบอกเขาก็ไหว้พระสวดมนต์อยู่บ่อยๆ นะก็นั่งคุยกันไปก็ไปถึงบ้าน นะก็แกก็จะลงเดินเข้าซอยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งพอเข้าไปถึงกลางซอยก็เห็นร้านอาหารบอกจอดตรงนี้ก่อนบอกอ้าวทำไมล่ะเดี๋ยวไปส่งถึงบ้านบอกว่าเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน ยังไม่กินข้าว นะได้ตังค์50 บาทแวะกินข้าวก่อน ผมก็ไปเลี้ยวรถออกมา หายไปไหนแล้วไม่รู้ นะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะกามสุขนี่ยากนะหาได้ยากนะเพราะมันเป็นของผู้มีบุญใช่ไหมถ้าคนไม่มีบุญมานี่มันก็จะไปหายังไงอ่ะดูสิไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะแล้วก็ไปอยู่กับเขาอยู่มายังไงไม่รู้ตั้งนะ 30-40 ปีนะ จะให้เอาผ้าไม่รู้ผ้าขาวเอามาเรื่องพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้เอามาให้ที่วัดจากแดงเนี่ยดูซิไม่ให้ค่ารถมาด้วยต้องเดินมาเดินกลับอ่ะ นะเพราะนั้นก็ชีวิตนะสำหรับคนที่ไม่ได้ทำบุญไว้ก็น่าอเนจอนาถนะครับของเราเองก็สามารถที่จะเป็นอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ ก็ควรจะต้องเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นนะครับการให้ทานเนี่ยมีประโยชน์ตรงนี้เอง ถ้าเราไม่ได้ให้ทานไว้มากนะในวัฏฏะเนี่ยเราจะลำบาก พอลำบากแล้วมันจะมาเจริญกุศลอบรมเจริญไตรสิกขานี่สะดวกไหม มันไม่อยากคิดแล้วล่ะมาอบรมไตรสิกขาจะมานั่งภาวนาเอ๊ะพรุ่งนี้จะกินอะไรเนี่ยนะลูกหลานจะกินอะไรเอาไหนกินน่ะ ใช่ไหม มันก็ควรจะต้องให้ทานนะเพราะว่าในวัฏฏะที่เรายังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกยาวนานเนี่ยอยู่ในระหว่างวัฏฏะนี่ถ้าเราไม่มีเสบียงนะไม่มี กุศลทานที่ช่วยอุดหนุนนะก็ทำให้เราเป็นทุกข์มากเลยทีเดียว นะเพราะนั้นก็พระนางสุเมธาเนี่ยนะพอพระเจ้านิกรัตนะมาชักชวนนะบอกว่ายังสาวอยู่นะกามสมบัติเนี่ยควรจะบริโภคแล้วก็กามสุขนั้นเป็นของที่หาได้ยากนะ ท่านก็สรรเสริญสมบัติต่อไปอีกนะว่า ราชสมบัติที่สละให้พระน้องนางแล้วขอพระน้องนางโปรดบริโภคโภคะถวายทานทั้งหลายเถิดพระน้องนางอย่าเสียพระทัยเลยพระชนกชนนีของพระนางทรงเป็นทุกข์ก็คือถ้าพระนางน้องนางเสียใจอยู่นี่นะเศร้าโศกอยู่พระบิดาพระมารดาก็จะต้องเป็นทุกข์ด้วย เพราะเหตุนั้นพระนางสุเมธาผู้ไม่ต้องการด้วยกามทั้งหลายทรงปราศจากโมหะแล้วจึงทูลพระเจ้าอนิกรัตตะว่าอย่าทรงเพลิดเพลินกามเลยโปรดทรงเห็นโทษของกามทั้งหลายเถิดเพคะ นะก็มาชักชวนในกามทั้งหลายนะครับแต่ว่าพระสุเมธานี่ก็มีปัญญามีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็เป็น ผู้ที่ทรงธรรมเป็นผู้สูตรด้วยนะก็เลยแสดงธรรมให้ฟังเลยนะว่าอย่าทรงเพลิดเพลินกับวัตถุกามและกิเลสกามเลยโปรดทรงดูอาทีนพก็คือโทษของกามเหล่านั้นโปรดสำรวจด้วยญาณจักษุก็คือดูด้วยตาปัญญาตามแนวถ้อยคำของหม่อมฉันเถิดก็คือจักแสดงธรรมแล้ว นะก็ตรัสนะครับว่าพระเจ้ามันทาตุราชเจ้าทวีปทั้งสี่ทรงเป็นยอดของผู้บริโภคกามทั้งหลายยังไม่ทันทรงอิ่มก็เสด็จสวรรคตไปแล้ว ทั้งที่ความปรารถนาของพระองค์ก็ยังไม่เต็ม นะพระเจ้ามันทาตุราชนี่นะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงครองความเป็นเด็กนั้นน่ะ 84,000 ปีนะ ใช้ชีวิตเป็นเด็ก 84,000 ปีเป็นอุปราชอีก 84,000 ปี นะจึงจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะพอเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 84,000 ปีอีกนะ ตอนนี้ก็บริโภคกามจนกระทั่งโอ้ยมันนะกามในโลกมนุษย์นี่มันรู้สึกไม่เห็นมีสาระอะไรเลยนะบอกว่าที่ไหนมีกามประณีตกว่านี้บอกว่านู่นไงเห็นไหมพระจันทร์พระอาทิตย์นั่นแหละเป็นที่อยู่ของผู้บริโภคกามประณีตกว่านี้นะก็เลยขว้างจากไปนะครับก็ขึ้นไปบนนู้นน่ะสวรรค์ชั้นจาตุมนะพอไปถึงก็ท้าวจาตุมมหาราชก็มาต้อนรับบอกว่าสมบัติที่นี้เป็นของพระองค์นะบริโภคได้ตามสบายเลย พอบริโภคไปพักหนึ่งพักหนึ่งก็เบื่อบอกที่ไหนมีกามประณีตมากกว่านี้อีกบอกว่าโอ้นั่นแหละที่ชั้นดาวดึงส์สิประณีตกว่านะก็เลยโยนจักรขึ้นไปนะครับพอไปถึงก็ท้าวสักกะก็มาต้อนรับแต่ว่าท้าวสักกะไม่มอบสมบัติให้หมดนะท้าวสักกะก็มีบุญเหมือนกันนะแล้วก็เลยแบ่งให้คนละครึ่ง นะแบ่งนางฟ้าแบ่งสมบัติแบ่งให้อะไรคนละครึ่งนะครับก็เลยอยู่ที่นั้นนะ อยู่ที่นั้นจนกระทั่งท้าวสักกะองค์แรกก็ ตายจุติองค์ที่สองก็ครองต่อก็แบ่งคนละครึ่งตลอดเลยพอไปถึงองค์ที่36นะท้าวสักกะตายไปแล้ว36องค์นะ พระเจ้ามันทาตุราชยังไม่ตายเลยมาคิดเรื่องอะไรเราจะมาครองสมบัติคนละครึ่งกับท้าวสักกะทำไมฆ่าท้าวสักกะแล้วก็ครองหมดเลยดีกว่า นะพอคิดอย่างนี้ก็เลยบุญหมดเลยนะไอ้อกุศลกรรมอย่างเงี้ยมันก็ไปตัดรอนบุญที่มันพอจะเหลืออยู่บ้างก็เลยทำให้จุตินะเพราะนั้นก็ ความอิ่มในกามทั้งหลายเนี่ยมันไม่พอไม่เพียงพอสำหรับบุคคลคนเดียวนะทั้งที่ พระเจ้ามันทาตุราชนี้ยังไม่อิ่มในกามเลยแต่ก็ต้องตายต้องจุติซะก่อนแล้วอันท่านก็เลยแสดงว่าความอิ่มในกามทั้งหลายของสัตว์นั้นนะไม่มีหรอกเทวดาแห่งฝนพึงหลั่งรัตนะ7ประการให้ตกลงมาโดยรอบทั้ง10ทิศความอิ่มด้วยกามทั้งหลายไม่มีนรชนทั้งหลาย ทั้งที่ยังไม่อิ่มก็พากันตายไปมีใครไหมอิ่มในกาม เอ้าก็มีบางคนนะแก่แล้วโอ้จะเอาอะไรให้ไปกินก็ไม่เอาหรอกไม่อร่อยเลย นะ อิ่มหรือเปล่า จะไปชวนไปเที่ยวไปดูหนังแบบโอ้ไม่อยากดู อิ่มหรือไม่อิ่ม ไม่อิ่มอ้าวทำไมเขาไม่เอาล่ะ เพราะว่าประสาทตามันก็ใช้การไม่ดีประสาทหูก็ไม่ดีประสาทต่างๆนะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเริ่มเสื่อมแล้ว พอตาหูจมูกลิ้นกายใจเริ่มเสื่อมนะครับไอการเข้าไปบริโภคกามทั้งหลายเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่ทำให้เกิดอัสสาทะความยินดีพอใจนะเพราะว่าร่างกายมันก็เสื่อมโทรมนะแต่เดี๋ยวให้กลับไปเป็นเด็กใหม่นะติดในกามอีก นะเพราะฉะนั้นนี่ความอิ่มในกามทั้งหลายเนี่ยไม่มีเลยสมดังพุทธพจน์ที่เป็นธรรมุเทศสี่ข้อ อุปนียติโลโกอัตถุโวโลกอัญชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืน อัตตาโนโลโกอนาพิสโล โลกไม่มีที่ต้านทานไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน แล้วก็อัสโกโลโกสับบังปหายะขมณียติ โลกไม่มีอะไรเป็นของตนนะจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงอันสุดท้ายก็คือ อูโนโลโก อติโตตัณหาทาโส โลกพร่องอยู่เป็นนิจ นะ เป็นผู้ที่ไม่อิ่มนะเป็นทาสของตัณหา โลกพร่องตลอดโลกในที่นี้หมายถึงสัตวโลกนะ ไม่มีใครอิ่มอ่ะคนที่อิ่มเนี่ยหาได้น้อย นะครับคนไหนที่มีสันโดษคนนั้นก็อิ่ม นะเพราะนั้นเนี่ยโลกพร่องอยู่เป็นนิจเลยไม่รู้จักอิ่มแล้วก็เป็นทาสของตัณหาทุกเช้าถ้าตื่นมานะแสวงหาตลอด ใช่ไหมตื่นเช้ามาก็แสวงหาแล้วแสวงหาอะไรบ้างใครเอาแปรงสีฟันฉันไปใครเอายาสีฟันฉันไป นะเข้าห้องน้ำเร็วๆนะฉันจะเข้าว่าง นะแสวงหาตลอดเลยนะ เพราะนั้นก็ไม่รู้จักอิ่มนะครับ กามทั้งหลายเปรียบด้วยดาบและหลาวเปรียบด้วยหัวงูเห่าเปรียบด้วยคบเพลิงตามเผาอยู่เนืองๆเปรียบด้วยร่างกระดูกนะที่เปรียบด้วยดาบก็เพราะว่าดาบใช้ทำอะไร ใช้ตัดนะเพราะฉะนั้นกามทั้งหลายเนี่ยมันตัดประโยชน์ของบุคคลที่ควรจะได้ควรที่จะถึงนะประโยชน์ก็คือกุศลทั้งหลายเนี่ยควรที่จะมีควรที่จะเจริญแต่ว่ากามทั้งหลายมันมาตัดเหมือนกับดาบนะแล้วก็เหมือนกับหลาวด้วยเพราะมันคอยทิ่มแทงทำให้เกิดทุกข์นะเหมือนกับหัวงูเห่าเพราะว่าหัวงูเห่านั้นมีภัยเฉพาะหน้า เปรียบด้วยคบเพลิงถ้าโดนคบเพลิง คบเพลิงเขาไว้ใช้ทำอะไร นะนอกจากไว้ส่องก็เอาไว้เผาด้วยนะ ใช่ไหม เปรียบเหมือนกับคบเพลิงนะครับเหมือนกับคบเพลิงเนี่ยคนที่ถือคบเพลิงแล้วก็ทวนลมไปเป็นยังไงมีความสุขดีไหม นะมันก็เผาตัวเองนั่นแหละนะครับนั้นกามทั้งหลายก็เปรียบเหมือนกับคบเพลิงด้วยนะครับตามเผาอยู่เนืองๆแล้วก็เหมือนกับร่างกระดูกร่างกระดูกนี้ก็มี รสอร่อยดีมากใช่ไหม นะอ้าวถ้าไม่อร่อยไอ้สุนัขไปแทะได้ยังไง เวลาที่สุนัขมันแทะกระดูกนี่มันได้รับความสุขหรือว่าได้รับความทุกข์กันแน่ ดูเหมือนกับสุขนะแต่มันอิ่มขึ้นไหม ไม่อิ่มเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยร่างกระดูกหรือว่าไอ้กระดูกทั้งหลายเนี่ยมันมีรสอร่อยน้อย นะเขาส่วนใหญ่ก็ใช้ไปต้มเอาน้ำกระดูกใช่ไหม นะเพราะว่ามันหาเนื้อไม่ได้แล้ว นะครับมันหาเนื้อไม่ได้นะมีรสอร่อยน้อยกามทั้งหลายก็เหมือนกับร่างกระดูกเหมือนกันมีรสอร่อยน้อยแต่ว่ามีโทษมากมีทุกข์มากกามทั้งหลายไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนมีทุกข์มากมีพิษมากเป็นมูลแห่งความทุกข์มีทุกข์เป็นผลเหมือนก้อนเหล็กที่ร้อนโชน กามนั้นมีพิษมากเรียกว่ามหาวิสานะมีพิษที่ร้ายกาจนะเพราะว่าทำให้ถึงตายได้เลยนะครับคนที่ติดข้องในกามแล้วไม่ได้กามเช่นติดข้องในยาเสพติด ถ้าไม่ได้ยาเสพติดตายไหม ตายบางคนนี่เขาเรียกว่าลงแดงตาย นะครับนี่ก็เป็นพิษของกามทั้งหลายนะ บางคนนี่นะ ตรอมใจตายเพราะไม่ได้แต่งงานกับคนนั้นมีไหม มีนะติดในกามมากเลยมีนี่ในพระไตรปิฎกอรรถกถาเลยนะ พระราชธิดาของพระราชากับภิกษุ นะไปเห็นพระภิกษุนะ แล้วก็ไม่ได้แต่งงานอ่ะ ไฟราคะเนี่ยเผา นะมันเผาทำให้ตายเลยนะครับและตอนหลังก็มีภิกษุอีกรูปหนึ่งก็ ไปเห็นผู้หญิงแล้วก็นึกปฏิพัทธ์ชอบ นะผู้หญิงคนนั้นก็ ไม่สามารถจะมาอยู่กับพระภิกษุได้ก็ตายแล้วเขาก็เอาผ้านั้นนะครับได้ผ้านั้นมาพระภิกษุไปเก็บผ้านั้นมาจากที่บางสกุลนะพอได้ผ้ามาเจอพระภิกษุรูปนี้พระภิกษุรูปนี้จำได้ นะก็เลยเฉาเลย นะเหี่ยวเลยนะครับนะเศร้ามองมากพอไปเห็นผ้าแล้วก็จำได้นะอันการทั้งหลายเนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์นะทำให้เกิดการทุกข์ยากลำบากมีพิษมากนะแล้วก็เป็นเหตุของความลำบากทั้งหลายนะครับ มีทุกข์เป็นผลด้วยเหมือนกับก้อนเหล็กที่ร้อนโชน นะแต่ว่ามันเหมือนกับไฟเย็นนะเมื่อไหร่มันปรากฏผลขึ้นมาถึงจะรู้ว่ามันเป็นทุกข์แล้วก็ให้ผลแสนสาหัส การทั้งหลายนั้นเปรียบด้วยผลไม้เปรียบด้วยชิ้นเนื้อเป็นทุกข์การทั้งหลายเปรียบด้วยความฝันเป็นของหลอกลวงเปรียบด้วยของที่ยืมเขามาทำไมกามนั้นเปรียบเหมือนกับผลไม้เพราะอะไร เพราะอะไรเอ่ย นะ ดูหนังหรือว่าอ่านเรื่องพระมหาชนกหรือเปล่า อ่านหรือเปล่า อะมีต้นมะม่วงอยู่สองต้น เวลาจะเข้าพระราชอุทยานใช่ไหมพระมหาชนกก็อยู่บนคอช้าง นะไอ้ต้นมะม่วงต้นหนึ่งมีผลอีกต้นหนึ่งไม่มีผลพอจะเข้าพระราชอุทยานก็เอื้อมไปเก็บมะม่วงมาผลหนึ่ง นะก็มาเสวยพอเก็บเสร็จพวกข้าราชบริพารก็เก็บตาม นะพระองค์ก็เข้าไปสวนแล้วไอ้พวกราชบริพารก็ขึ้นต้นเลย นะไม่ได้ก็หักกิ่งเลย หักกิ่งโค่นใบก็เลยโกรนเลย นะครับพอขากลับพระมหาชนกเสด็จออกมาเท่านั้นอ้าวตอนเราเข้าไปต้นมะม่วงนี้ยังดีอยู่นี่ทำไมมันถึงความพิการไปอย่างเงี้ยนะใบเบยร่วงหมดกิ่งหักหมดแต่มะม่วงอีกต้นหนึ่งสดเหมือนเดิมนะก็เลยพิจารณาโอ้ นี่นะเพราะว่าต้นมะม่วงเนี้ยมีผลมันถึงถูกทำร้าย นะต้นมะม่วงอีกต้นหนึ่งไม่มีผลไม่ถูกทำร้ายเพราะนั้นเราเนี่ยนะก็มีผลอยู่ก็คือ มีกามคุณทั้งหลายราชสมบัติใช่ไหมเหมือนกับผลมะม่วงก็เลยคิด สละราชสมบัติ นะเพราะนั้นผลไม้เนี่ยครับผลไม้ตอนนี้ก็นะท่านนายกก็มีผลไม้เยอะมากเลย ใช่ไหม นะก็เลย โดนรุมใช่ไหม นะครับเพราะนั้นก็เป็นต้นมะม่วงแบบไม่มีผลอ่ะไม่มีใครมารุม นะไม่มีใครมาเบียดเบียนนะครับนั้นคนที่จะเห็นอย่างนี้ก็ยากนะ นั้นการทั้งหลายก็เปรียบเหมือนกับผลไม้นะครับเพราะว่า หักรานความงอกงามของต้นไม้คือไอ้ต้นไม้มันต้องถูกหักกิ่งหรือว่าถูกโค่นเพราะไอ้ผลไม้นี่แหละสมัยก่อนนี่นะ ในป่าเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะผมเองนี่ก็อยู่สวนนะ บางทีเนี่ยไปเก็บมันเก็บยังไงเก็บไม่ได้หักกิ่งมาเลย ใช่ไหมมันสูงอ่ะ มันสูงก็ไม่รู้จะเอาอะไรสอยก็เลยจับกิ่งมันค่อยๆเนียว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 ก็ดึงมันเลย <laughs> เอาผลมันมา ของคนอยู่ในป่านี่บางทีก็โค่นเลยนะเพื่อจะเอาผล นะครับมันก็ขึ้นก็ลำบากอ่ะไม่มีไม้สอยด้วยมันมีขวานมีมีดก็ตัดเลย นะเพราะนั้นก็ผลไม้นี่ก็เบียดเบียนนะทำความงอกงามของต้นไม้นะครับแล้วก็ทำให้ต้นไม้นั้นอับเฉาแล้วก็ถูกโค่นในที่สุดส่วนชิ้นเนื้อนั้นการทั้งหลายเปรียบเหมือนกับชิ้นเนื้อเพราะชิ้นเนื้อนั้นเป็นสาธารณะ นะแก่คนส่วนใหญ่ที่ต้องการใช่ไหม ถ้าเกิดชิ้นเนื้อนั้นนะ อีกาเกิดไปคาบชิ้นเนื้อมาได้ชิ้นหนึ่งแล้วก็อีกาตัวอื่นนี่นะมันก็รุมเลยใช่ไหม นะพออีกาตัวนั้นปล่อยชิ้นเนื้อไปตัวไหนคาบขึ้นมาก็ถูกรุมอีกนะเป็นที่ต้องการเป็นของสาธารณะนะถ้าฝูงสุนัขก็เหมือนกันนะฝูงสุนัขตัวไหนสุนัขตัวไหนไปเกิดไปคาบชิ้นเนื้อมาได้ชิ้นหนึ่งก็โดนรุม นะครับเพราะนั้นก็การทั้งหลายก็อย่างเงี้ย การทั้งหลายก็เปรียบเหมือนกับความฝันด้วยเพราะความฝันนั้นเป็นความจริงหรือไม่จริง ความฝันนั้นปกติแล้วก็ไม่จริงนะครับความฝันนั้นเป็นของไม่จริงนะไม่ใช่ของจริงแล้วก็เป็นเหมือนกับของที่ลวงนะครับเป็นเหมือนมายา การทั้งหลายเปรียบเหมือนกับของที่หลอกลวงแล้วก็เป็นของที่ยืมเขามาเพราะว่าเป็นของชั่วคราวเท่านั้นนะแม้กระทั่งร่างกายของเรานี่ก็ยืมเขามานะ ชั่วคราวเท่านั้นเพราะฉะนั้นอีกหน่อยก็ต้องปล่อยส่งคืนเขา การทั้งหลายเปรียบด้วยหอกและเหลาเป็นหัวฝีเป็นทุกข์ เป็นความลำบากเสมือนหลุมฐานเพลิงเป็นมูลแห่งทุกข์ เป็นภัยเป็นนายเพชฌฆาต นะที่เปรียบเหมือนกับหอกและหลาก็เพราะว่าทิ่มแทงนะครับเหมือนกับโรคก็เพราะว่าเสียดแทงด้วย แล้วก็เป็นเหมือนกับหัวฝีเพราะว่าเป็นที่ไหลออกของสิ่งที่ไม่สะอาดทั้งหลายคือกิเลส นะเป็นความทุกข์ยากแล้วก็เป็นความลำบากเพราะว่าให้เกิดทุกข์นะโดยทำให้ถึงตายก็ได้นะถ้าไม่ปล่อยนะถ้ายังขืนรักษาเก้าอี้ไว้มันก็โดนลุมทึงตลอดใช่ไหมเพราะว่าเก้าอี้นี่มันก็เป็นกามเหมือนกัน ใช่ไหมครับนะมันก็แย่งชิงกันนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับหลุมฐานเพลิงเพราะว่าทำให้เร่าร้อน นะทำให้เร่าร้อนอย่างใหญ่อย่างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นดังลูกศรด้วยนะ เสียดแทงแล้วก็เอาออกได้ยากนะคนที่ติดในกามนี่นะโอ้โหจะทำให้เลิกคิดถึงทำให้ไม่ไปพะวงไม่ไปนะก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับแล้วก็เป็นมูลของทุกข์ แล้วก็กามนั้นก็เป็น เหมือนกับเพชฌฆาตด้วยเป็นเหมือนกับผู้ฆ่านะจะถูกฆ่าก็เพราะกามเนี่ยใช่ไหม กามทั้งหลายมีทุกข์มากดังกล่าวมานี้บัณฑิตทั้งหลายจึงกล่าวว่าทำอันตรายเชิญเสด็จกลับไปเสียเถิดหม่อมฉันไม่พิศวาสในความมีโชคของพระองค์ดอกเพคะ นะก็ให้กลับเลยนะไล่แบบผู้ดี นะบอกเชิญกลับไปเถิดนะไม่ยินดีในความโชคดีของพระองค์หรอกนะจะเอากามเอาความเป็นใหญ่อะไรมาให้เนี่ยนะ มันก็แสดงถึงโทษทั้งหลายของกามนะครับ ก็แสดงต่อไปว่าเมื่อไฟกำลังไหม้ศีรษะของหม่อมฉันอยู่คนอื่นจะช่วยอะไรหม่อมฉันได้เมื่อชราและมรณะติดตามอยู่ก็ควรที่จะพยายามทำลายชรามรณะนั้นเสีย ไฟกำลังไหม้กลางกระหม่อมอยู่ไฟกี่กอง11กองนะราคะโทสะโมหะนะความเกิดแก่เจ็บตายร่ำไรรำพันทุกกายทุกใจนะครับกำลังไหม้ศีรษะไหม้กระหม่อมอยู่เพราะฉะนั้นเนาะเป็นไปด้วยอำนาจของความแก่ความตายทำยังไงจึงจะละความแก่ความตายนี้ได้นะก็ควรจะต้องรีบเร่ง ข้าพเจ้าเห็นพระชนกชนนีนี่หมายถึงพระสุเมธาเถรีนะตอนที่เป็นราชธิดาอยู่นะ เห็นพระชนกชนนีและพระเจ้าอนิกรัตตะเสด็จยังไม่ทันถึงพระทวารก็ประทับนั่งที่พื้นดินทรงพระกันแสง จึงกราบทูลดังนี้ว่า สังสารวัฏยืดยาวสำหรับคนเขลาเหล่าคนเขลาที่ร้องไห้บ่อยๆเพราะบิดาตายพี่ชายถูกฆ่าเพราะตัวเองถูกฆ่าในสังสารวัฏที่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายตามไปไม่รู้แล้ว โปรดทรงระลึกถึงสังสารวัฏที่ประกอบด้วยน้ำตาน้ำนมและน้ำเลือดโดยความเป็นสังสารวัฏที่เงื่อนต้นเงื่อนปลายตามไปไม่รู้แล้วโปรดทรงระลึกถึงกองกระดูกทั้งหลายของเหล่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ นะก็พุทธเจ้านี่ก็อุปมาเยอะมากเลยใช่ไหมว่าน้ำตาของเธอเนี่ยที่หลั่งไหลมาในการที่จะต้องเศร้าโศกเสียใจกับญาติพวกพ้องพี่น้องพ่อแม่ที่ตายไปกับน้ำในมหาสมุทรอันไหนจะมากกว่ากัน นะน้ำตานี่ก็มากกว่าใช่ไหม น้ำนมนะในการที่เธอเกิดมาในวัฏฏะเอาเฉพาะมนุษย์อย่างเดียวเนี่ยนะกินนมแม่อย่างเดียวเนี่ยในวัฏฏะเนี่ยน้ำนมเหล่านั้นกับน้ำในมหาสมุทรอันไหนจะมากกว่ากันถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ก็กินนมด้วยใช่ไหม นะก็มากมายเลยหรือว่าน้ำเลือด นะที่ถูกฆ่าแล้วก็เลือดไหลออกมาจากร่างกายเนี่ยถ้าเทียบกับน้ำเนี่ยมหาสมุทรน้ำเลือดก็มากกว่านะหรือว่ากองกระดูกทั้งหลายนะที่ท่องเที่ยวไปเนี่ยในสังสารวัฏสำหรับสัตว์ที่มีกระดูกนะพวกเราเนี่ยไปเกิดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกแล้วก็ถ้าสามารถนำกองกระดูกเหล่านั้นเนี่ยมารวมกันไว้ก็มากมายในสังสารวัฏใหญ่โตยิ่งกว่าภูเขาวิปุลบรรพตอีก เวปุละหรือวิปุละอันเดียวกันเอาอีเป็นเอไง นะเวปุละบรรพตเนี่ยใหญ่กว่าภูเขาคิชกูฏนะ อยู่ใน ราชคฤห์นั่นแหละนะใหญ่กว่าคิชกูฏอีกนะครับ โปรดทรงระลึกถึงมหาสมุทรทั้งสี่ในน้ำตาน้ำนมและน้ำเลือดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงน้อมนำมาเปรียบเทียบโปรดทรงระลึกถึงกองกระดูกในกัปหนึ่งที่เทียบเท่ากับภูเขาวิปุละบรรพตนะกระดูกของคนที่ตายไปแล้วเอามาเก็บกองกองกันนะกัปหนึ่งผ่านไปนี่ยิ่งกว่าภูเขาเวปุละนะครับหรือว่าวิปุละบรรพตอีกโปรดทรงระลึกถึงแผ่นดินชมพูทวีปที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำมาเปรียบเทียบกับสังสารวัฏของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏแผ่นดินทั้งหลายทำเป็นก้อนขนาดเมล็ดพุทราก็มากไม่พอกับจำนวนแม่และยายทั้งหลาย นะเอาโลกนี้ทั้งโลกนะแผ่นดินทั้งหมดมาปั้นเท่ากับเม็ดพุทราเล็กๆบอกว่านี่แม่ของเรานี่ยายของเรานี่ยายของยายของยายแม่ของแม่ของแม่แผ่นดินหมดไปก่อนแต่ว่าแม่และยายเหล่านั้นไม่หมดเลย นะยังมากกว่าอีก โปรดทรงระลึกถึงหญ้าไม้กิ่งไม้ใบไม้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงนำมาเปรียบเทียบ พระสังสารวัฏมีเงื่อนต้นเงื่อนปลายที่ตามไปไม่รู้แล้วท่อนไม้ทั้งหลายมีขนาด4 องคุลีก็มากไม่เท่ากับจำนวนบิดาและปู่ทั้งหลายนะก็เอาไม้เอาหญ้าเนี่ยมาตัด4 นิ้ว4 นิ้ว4 นิ้วนะทั้งโลกนี่นะแล้วก็บอกว่านี่พ่อของเรานี่พ่อของพ่อของพ่อนี่พ่อของพ่อของพ่อนี่ปู่นี่ตานะครับนับไปนับมาก็ ไม้หญ้ากิ่งไม้เหล่านี้หมดไปก่อนนะแต่ว่าปู่พ่อพวกนี้ก็ยังไม่หมดไปเลย โปรดทรงระลึกถึงเต่าตาบอดและช่องแอกอันหมุนไปทิศบุรพาและทิศอื่นๆอีกในมหาสมุทรมาสวมหัวเต่าตาบอดตัวนั้นเปรียบเทียบในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ นะก็พระสูตรหนึ่งแสดงว่านะบุคคลเอาไอ้แอกนะบ่วงเล็กๆเท่าหัวเต่านี่นะโยนไปมหาสมุทร ลมทางทิศตะวันออกก็จะพัดเป็นคลื่นไปทางทิศตะวันตกทิศตะวันตกก็พัดไปทางทิศตะวันออกทิศเหนือก็พัดไปทางทิศใต้ทิศใต้ก็พัดไปทางทิศเหนือไอ้แอกนี่มันก็หมุนไปตลอดเวลาในทะเลในมหาสมุทรนะมีเต่าตาบอดทั้งสองข้างเลยนะตัวหนึ่ง100 ปีจะโผล่ขึ้นมาทีหนึ่ง นะเมื่อไหร่มันจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาสวมกับแอกได้พอดีเลย นะอันนั้นแหละคือเปรียบเทียบการได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นะ มันก็ยากแสนยากเลยนะครับโปรดทรงระลึกถึงโทษคือกายที่ไม่มีแก่นสารเปรียบด้วยก้อนฟองน้ำโปรดเห็นขันธ์ทั้งหลายไม่เที่ยงโปรดทรงระลึกถึงนรกทั้งหลายที่มีความคับแค้นมาก นะกายนี้ก็เต็มไปด้วยโทษนะครับแล้วก็แก่นสารของความงามความเที่ยงความสุขความเป็นตัวตนนั้นก็ไม่มีนะจะมีแก่นอยู่หน่อยก็กระดูกสันหลังนะใช่ไหมแต่กระดูกสันหลังนี้มันก็ไม่มีแก่นนะเพราะว่ามันไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนด้วยแล้วก็เปรียบเหมือนกับฟองน้ำนะเพราะว่าฟองน้ำเนี่ยมันเปราะแล้วก็แตกหักง่ายร่างกายของเรานี่เปราะไหม โดนอะไรเกี่ยวนิดเดียวมันก็ฉีกแล้วใช่ไหมนะหนังก็ขาดแล้วเลือดก็ไหลซิบๆแล้วนะครับนะโดนอะไรนิดหน่อยยิ่งอายุมากๆแล้วต้องรักษาอย่าให้หกล้มนะ กระดูกเปราะง่ายนะครับอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนกับฟองน้ำนะครับแล้วขันธ์ทั้งหลายนี่ก็ไม่เที่ยงด้วยนรกทั้งหลายก็มีความคับแค้นมากเพราะฉะนั้นก็ สิ่งเหล่านี้นะถ้าพิจารณามากขึ้นมากขึ้นจะทำให้เกิดความสลดใจเกิดความสังเวชนะความสังเวชเนี่ยเป็นเหตุใกล้ของความเพียร นะครับนั้นถ้าน้อมระลึกบ่อยๆมากๆก็จะดีเลย โปรดทรงระลึกถึงสัตว์ทั้งหลายที่พากันทำให้รกป่าช้าในชาตินั้นๆเรื่อยไปโปรดทรงระลึกถึงภัยคือจระเข้ความเห็นแก่ปากท้องโปรดทรงระลึกถึงอริยสัจสี่นะท่านก็แสดงธรรมได้อย่างละเอียดเลยนะครับว่าการที่คนเราเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายตายตายเอาไปทิ้งไว้ที่ป่าช้าก็ทำให้ป่าช้ารกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยมันไม่เห็นน่าสนุกน่าเพลิดเพลินเลย นะระลึกถึงภัยคือปากท้องคนเห็นแก่ปากท้องเขาเรียกว่าจระเข้นะเพราะจระเข้นี่มันกินไม่อิ่ม โยนอะไรไปนี่มันเขมือบหมดใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยคนที่มีการเห็นกับปากท้องเนี่ยก็ทำบาปทุจริตทั้งหลายได้ นะเพราะว่าต้องการอาหารก็สามารถทำบาปได้ทุกอย่าง นะครับแล้วก็ควรจะระลึกถึงอริยสัจสี่เพราะว่าเป็นเหตุที่ทำให้พ้นจากทุกข์เมื่ออมตะนิพพานมีอยู่จะต้องการอะไรด้วยของเผ็ดร้อน5อย่างอะไรเอ่ยของเผ็ดร้อน5อย่าง อะไร ของเผ็ดร้อน5อย่าง ก็กามคุณ5ไง นะ เมื่ออมตะนิพพานมีอยู่จะต้องการอะไรด้วยของเผ็ดร้อน5อย่างนะกามคุณ5หรือขันธ์5ก็ได้นะ ที่พระองค์ทรงดื่มแล้ว เพราะว่าความยินดีกามทุกอย่างเผ็ดร้อนกว่าของเผ็ดร้อน5อย่าง เมื่ออมตะนิพพานมีอยู่พระองค์จะต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลายที่เร่าร้อนเพราะว่าความยินดีกามทุกอย่างอันไฟติดโพลงแล้วให้เดือดร้อนให้หวั่นไหวแล้วเผาให้ร้อนแล้วเพราะฉะนั้นกามนั้นมีทุกข์มีโทษเร่าร้อนทำให้เดือดร้อนยิ่งกว่าของเผ็ดร้อนทั้งหลายนะ เมื่อเนคขมมะที่ไม่มีข้าศึกมีอยู่พระองค์จะทรงต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลายที่มีข้าศึกมากกามทั้งหลายมีภัยทั่วไปคือโจรภัยอัคคีภัยอุทกภัยและอปิยภัยก็คือภัยที่เกิดจากบุคคลที่ไม่เป็นที่รักนะหรือว่าคนที่ไม่ถูกกันนะครับร่วมมรดกชื่อว่ามีข้าศึกมากนะคนที่มีกามมากก็มีข้าศึกมากใช่ไหม นะคนที่ไม่มีกามก็ไม่มีข้าศึกมากนะครับคนที่สละกามได้มากจะมีมิตรมาก นะเพราะฉะนั้นแทนที่จะไปยึดถือนะรักษาเก้าอี้ไว้รักษาทรัพย์เอาไว้นะสละให้เข้าไปก็จะเป็นที่รักใช่ไหมเป็นที่รักของประชาชนเป็นที่รักของฝ่ายตรงกันข้ามด้วย เมื่อโมกขธรรมหมายถึงพระนิพพานมีอยู่พระองค์ยังจะต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลายซึ่งมีการฆ่าและการจองจำเล่าเพราะว่าการฆ่าการจองจำมีอยู่ในกามทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายผู้ใคร่กามย่อมเสวยทุกข์ทั้งหลายน่าจะฆ่ากันจะด่ากันทำร้ายกันก็เพราะกามนั่นแหละ กามทั้งหลายเหมือนคบเพลิงลุกโพลงย่อมไหม้คนถือที่ไม่ยอมปล่อยเพราะว่ากามทั้งหลายเปรียบเหมือนกับคบเพลิงย่อมจะไหม้คนที่ไม่ยอมปล่อยคบเพลิงนะถ้า ถือคบเพลิงไปแล้วก็ไปเดินทวนลมด้วยนะครับถ้าไม่ยอมทิ้งนะรับรองว่าทุกข์มากเลยและคบเพลิงเนี่ยนะก็ทำจากอะไร ถ้าคบเพลิงสมัยนี้มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมแต่คบเพลิงสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้หญ้า นะเอาหญ้ามาแล้วมาผูกผูกผูกใช่ไหม นะแล้วมันก็ไม่ค่อยยาวด้วยนั้นถ้าไปจุดปุ๊บแล้วนี่นะมันจะมีสะเก็ดหญ้าที่มันคอยตกอยู่เรื่อยๆใช่ไหม นั้นถ้าเกิดไปถือทวนลมนี่นะโอ้ก็เป็นทุกข์มากเลยไอ้สะเก็ดหญ้าที่มันนะปลิวมาเข้าตัวเองนะครับก็จะได้ทำให้ทุกข์ถ้าไม่ยอมปล่อยก็จะต้องทุกข์มากนะเหมือนกับคนที่ถือเอากามไว้นะยึดถือในกามไว้ก็จะมีทุกข์มากนะครับ โปรดอย่าทรงละสุขอันไพบูลย์เพราะเหตุแห่งกามสุขอันเล็กน้อยเลยอย่าทรงเป็นดุจปลากลืนเบ็ดแล้วต้องเดือดร้อนในภายหลังสุขอันไพบูลย์ก็คือสุขที่เป็นเนคขมสุขทำให้ถึงพระนิพพาน นะนิพพานสุขนั่นแหละเป็นสุขที่ไพบูลย์ที่สุดนะครับส่วนกามสุขนั้นเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากนั้นก็อย่าทำเหมือนกับปลาที่กลืนเบ็ดเพราะว่ามันถอนออกได้ยากคนที่ติดในกามเนี่ยก็เหมือนกับคนที่กลืนเบ็ดนะออกได้ยาก โปรดอย่าหมุนไปหมุนมาเพราะกามทั้งหลายดุจสุนัข ถูกล่ามโซ่เลย เพราะว่ากามทั้งหลายจักทำผู้นั้นให้เป็นเหมือนจันทานหิวจัดได้สุนัขก็ทำให้พินาศได้นะก็คือลูกสุนัขที่ถูกล่ามโซ่นะมันวิ่งมันก็วิ่งรอบเสารอบโซ่นั่นเองมันนั่งก็นั่งรอบเสานั่นแหละนะมันเดินก็เดินตามนะอยู่ที่โคนเสานั้นนั้นคนที่ติดในกามนะก็อาจจะนั่งยืนเดินนอนก็จะต้องใฝ่คว้าคิดหาหรือว่าแสวงหากามอยู่ร่ำไปนะครับ อันก็กามเหล่านั้นก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดเป็นจันทานแล้วก็ทำให้หิวจัดเพราะว่าคนที่ติดในกามแล้วทำบุญน้อยทำบาปมาก พระองค์ทรงประกอบด้วยกามจักเสวยทุกข์อันหาประมาณมิได้และความเสียใจอย่างมากโปรดทรงสละกามอันไม่ยั่งยืนเสียเถิดนะเพราะนั้นถ้าใครมีกามมากก็ พัวพันต้องมีทุกข์มากเลย นั่นก็แนะนำให้พระเจ้าอนิกรตะเนี่ยสละกามเสีย เมื่อพระนิพพานที่ไม่มีความแก่มีอยู่พระองค์ยังจะต้องการอะไรด้วยกามทั้งหลายที่มีความแก่เล่า ชาติทั้งปวงอันมรณะและพยาธิกำกับไว้ในภพทุกภพนะพระนิพพานนะไม่มีความแก่ความเจ็บความตายเพราะฉะนั้นจะไปต้องการกามทำไม ส่วนความแก่นะ มีอยู่ในกามแน่นอน นะใครต้องการกามก็จะต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่ร่ำไป พระนิพพานนี้ไม่แก่พระนิพพานนี้ไม่ตายพระนิพพานนี้เป็นบทอันไม่แก่ไม่ตายไม่มีความเศร้าโศกไม่ถูกข้าศึกเบียดเบียนไม่พลาดไม่น่ากลัวไม่มีความเดือดร้อนเป็นความสุขสงบแล้วก็เป็นความเย็น พระนิพพานนี้พระอริยะเป็นอันมากบรรลุแล้วอมตะนิพพานนี้อันผู้พยายามโดยแยบคายควรได้ในวันนี้นี่แหละแต่ผู้ไม่พยายามหาอาจได้ไหมเราพยายามหรือไม่พยายามเนี่ย